เดือดเต็มขั้น ชาติพยัคฆ์บูสนุกสยบก้องชัยศึก ONE ลุมพินี 98 ศึก ONE ลุมพินี 98 จัดเต็มความมันขั้นสุดไม่ทำให้แฟนกีฬาการต่อสู้ผิดหวังโดยนักกีฬาทั้ง 12 คู่ต่างนัดกันออกอาวุธสุดฤทธิ์สุดเดชเพื่อพิชิตแต้มชัยมาครองเมื่อวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราคู่เอกของรายการ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล จอมบูอาวุธแน่นวัย 26 ปีจากสตูลเดินหน้าสานต่อฟอร์มฮอตท้าชนพลังเดือดก้องชัยไฉนดอนเมือง มวยสายดุดันวัย 22 ปีจากบุรีรัมย์ที่ขอกู้ผลงานเก่งคืนมาให้ได้ในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ ยกแรก ชาติพยัคฆ์ออกมาลุยทันทีด้วยความดุดันแต่ดันมาพลาดโดน ก้องชัย ชิงจังหวะดักศอกซ้ายเรียกแผลแตกได้ก่อนช่วงที่เหลือเกมทวีความมันขึ้นเป็นเท่าตัว เมื่อทั้งสองฝ่ายทุ่มแรงทั้งหมดที่มียืนแลกอาวุธใส่กันอย่างดุเดือดสมศักดิ์ศักดิ์ศรีคู่เอกครบ 3 ยกผู้ชี้ขาดบนเวทีชูมือให้ ชาติพยัคฆ์ชนะด้วยคะแนนเอกฉันท์เก็บชัย 6 ไฟต์รวดได้สมใจ คู่เอกภาคอินเตอร์ โมฮัมเหม็ดตาฟิกกำปั้นน้องใหม่วัย 20 ปีจากโมร็อกโกดีกรีแชมป์มวยรอบจากเวที WC เจองานหนักอาซาดูลาอิมานกาซาลิเอฟ มวยหมัดดุวัย 21 ปีจากรัสเซียที่ยังแพ้ใครไม่เป็นในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ภาพรวมอาซาดูลาใช้ความแข็งแกร่งเดินอัดน้องใหม่ไม่ยั้งโดยเฉพาะในยก 2 ที่เป็นฝ่ายไล่ต้อนรัวอาวุธชุดใหญ่เรียกนับ 8 จากคู่ชกได้ถึง 2 ครั้งส่วน โมฮัมเหม็ดพยายามเปิดตำราตอบโต้สู้ทุกรูปแบบแต่ยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันสุดท้ายครบ 3 ยกอาซาดูลาเป็นฝ่ายชนะคะแนนเอกฉันท์ยืดไร้พ่ายเป็นไฟที่ 4 ได้สำเร็จตลอดการแข่งขันอันดุเดือดในค่ำคืนนี้ปรากฏว่ามีนักกีฬา 3 รายสร้างผลงานโดนเด่นเข้าตาบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงจึงไม่รอช้าสั่งแจกแบนสนัดให้เป็นรางวัลพิเศษทันทีคนละ 350,000 บาทแบบไม่รวมค่าตัวรวมยอดเงินทั้งสิ้น 1,50,000 บาท 1,50,000 บาท ได้แก่ อิเซอร์โยนาฮะ น้องเบียร์ลาวล้านช้าง และชบาแก้วสอแก่นจันชัย สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ ONE ลุมพินี 98 คู่เอกชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชนะคะแนนเอกฉันท์ก้องชัยชนะดอนเมือง มวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ คู่รองแอนต้าคาเซม ฝรั่งเศสเบลารุส ชนะคะแนนไม่เอกฉันท์กฤษณะดาวเด่นมวยไทย มวยไทยแคทเวท 142 ปอ ซ่อนรักแฟร์เทคเมียนมา ชนะคะแนนเอกฉันท์โจอาคิมอูรากี้ ฝรั่งเศส แอลจีเรีย มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ แปยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ตีใหญ่พีเคแสนชัย มวยไทยแคทเวท 119 ปอ น้องโอลาวล้านช้าง ลาว ชนะน็อกขุนเดชพีเคแสนชัยนาทีที่ 0:24 นาทีของยก 2 มวยไทยแคทเวท 132 ปอ ชบาแก้วสอแก่นจันชัยชนะน็อกกัสซังแฟเทคนาทีที่ 1:07 นาทีของยก 3 มวยไทยแคทเวท 106 ปอ อัสซาดูลาอิมานกาซาลิเอฟ รัสเซีย ชนะคะแนนเอกฉันท์โมฮัมเหม็ดตาวฟิก โมร็อกโก มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ น้องเบียร์ลาวล้านช้าง ลาว ชนะน็อกมาวินดิทริส เยอรมนี นาทีที่ 0:53 นาทีของยกแรก มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ เสกสรรแฟร์เทคชนะคะแนนเอกฉันท์จางจินฮู จีน มวยไทยรุ่นฟลายเวท 25135 ปอ อิเซอร์โยนาฮะ ญี่ปุ่น ชนะน็อกหลูยีฟู จีน นาทีที่ 2:41 นาทีของยก 2 มวยไทยแคทเวท 122 ปอ อาวัสเบกโคมิซาเอฟ อุซเบกิสถาน ชนะ submission โบลาซามาเบฟ คาซัคสถาน นาทีที่ 1:31 นาทีของยกแรก MMA แคทเวท 128 ปอ คอนเนอร์ไทมอน สหราชอาณาจักร ชนะ TKO สุมิตบายาน อินเดีย นาทีที่ 0:46 นาทีของยก 2 MMA รุ่นไลเวท 155170 ปอ